โอ้โห สิไปแล้วพี่น้อง
โอ้หอยมันบ่ทันตาย เร็วๆๆๆ ไปแล้ว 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 ພຸ້ນ
โอ้พี่น้อง
มันได้หอยเฮ็ด
ผลงานคืนนี้ ต้มไว้เปื่อยแล้วพี่น้อง เปื่อยคักเลยพี่น้อง ผลงานพี่น้อง งูสิง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนเอา ลืม บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปพี่น้อง โอ้ บ่ทันตายพี่น้อง โอ้ย
นี่แล้วมันแล่นเด้
บ่ทันตายพี่น้อง กำลังลอกคาบใหม่ๆนี่พี่น้อง นี่ โอ้โห สิไปแล้วพี่น้อง
ตาย เร็วๆๆๆ ไปแล้ว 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 ພຸ້ນ
โอ้
มันได้หอยเฮ็ดลิ้น บ่ค่อยถ่าย
บ่ทันตายพี่น้อง
สิถ่ายให้แน่ ไอ้บุลาเบิ่งก่อน เพิ่นว่าเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ
ตีแน่ ตีแน่ ตีหัวมัน
ไปก่อน
โอ้ มันลอกขา แม่นบ่วะตัวนี้ ตัวมันเกาะ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้แหละเนาะ
ตัวนี้คือ ตัวนั้นคือจะว่าเหลืองๆเนาะ แม่นตาตัวจะเกาะ
ตัวนี้แล้วตัวเกาะ
มันเปลี่ยนสี
ตัวนั้นตีโคตี เอ้ย นี่ๆๆ มันครบ
ตีหัวมัน
เจ็บเหยาะได้เนี่ย เออ
ตีหัวมัน
ถ่ายอยู่จะไม่อีหยัง เอ้า ตี
พอๆๆ มันหมุน นี่ หนึ่งโตพี่น้อง พ้อสามสี่โต ได้แต่สามโตพี่น้อง ตัวหนึ่งหั้นปบ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเฮ็ดลิ้น
เฮ็ดลิ้น
หัวมันน่ะตัวน้อย
นี่
เฮ็ดมันอยู่ง่ายๆจับดิน
ลูกมัน
โอ้ย ลูกมันหัวมันติ
นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง
ตัวผู้หาน้อยเด้เคน
ยาวขนาดพี่น้อง เมตรปลาย โอ้ พี่น้อง ความยาว
กูตีงูจนเล็บกูหัก สิได้เล็บกูดี มันยาวๆ มันเล็บกูเช็ด
หมานเติบพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้พันยาวเนาะ
นี่ เสียดายแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนนั้นพี่น้อง ย่านฝนตก สิต้มก่อนพี่น้อง ต้มซั่วมื้ออื่นนี่ โอ้ สุดยอด
เฮ้ย เดี๋ยวกูสิกินข้าวยากกะย้อนงู
อิหยังล่ะ
เผาก่อนพี่น้อง เอา
อยากเห็นอึ่ง
เอาเกล็ดมันออก เผาเอาเกล็ดมันออก เฮาสิต้มเนาะพี่น้อง เอาเกล็ดแข็งมันออก จั่งแซ่บพี่น้อง
มันเขากินมันหรือว่า
เบิดแล้วเขาอันนั้น เขาเฮ็ดแห้ง
เขาเห็นมันแล้วนะเขาเห็นกินแล้ว
เอามาให้กินไหม
เอาอีหยังแต่เด้เขากินมันนี่อยู่ขายคนบักหลายเนาะ
เป็นมีประการมัน
พ้นมันบ่ตกสิไปกะแน่เลย
เจ้าก็ไปการมาให้ค่อยก่อนนะ
อ่อน หลอกขาบใหม่ๆพี่น้อง
เอากับมืออื่นก็ตีอาบน้ำอาบในมืออื่นออก
มันหลอกขาบใหม่พี่น้อง อ่อน โตแล้วเลย
จะโง่สินอนนี่
เด้ต้มงูเมียนก็สินอน
หาอาบน้ำมึง
เออ
ในผ่านเพิ่น
ไหนพอ
นักล่างู คิมจงอึน <laughs>
มันต้องกินงูค่ะนะ
อ้าวเป็นหยังอาหารแซ่บบ่ให้กินเว้าเป็นว่า
เพิ่นสิกินเองบ่จัก
มันต้องกิน
เอ้าแนวนั้นก็เว้าเนาะ
เสร็จ สิได้เลิกงูแล้วบัดนี้
สิเป็นหยังล่ะ
สิได้เลิกงู กินงูนำผู้สาวแล้วนี่
กินมันเฮ็ดหยัง
กินมันให้จังก่อน กินก็อิ่มแต่ว่าเป็นจังนะ
อ่อน ลูก
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ใหญ่ก่อนจั่งเฮ็ดให้มันดุ พี่น้อง ถือว่ามื้อนี้มานพี่น้อง ต้มซั่วกินมื้ออื่นเช้าพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เราสิมัดโค้งๆๆแล้วเข้าหม้อ
แมงไม้นี่
แนวนั้นก็เว้า คงเขา
มันจะบ่เปลืองพื้นที่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยงู สุด
กินมัน เอามันไปหิ้มไหม
เอาหามาบ่เมื่อยมันเอาไปทิ่มบ่ตัว บ้า
กินมันเฮ็ดหยัง
อ้าว มันเป็นอาหารเนาะ
ล้วนพี่น้อง
เสียดายเนาะตัวหนึ่งเนาะ บอกกับ3ตัวบ่ใหญ่เด้
อย่ามันมื้อหน้าเราไปนำเอาไปไกลบ่ไกลกันอาหารเลยมัน เพราะว่ามันหลอกขาเบิ่ง
เห็นบ่ นี่สิ
นี่ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ปรุงไว้เพราะว่าเฮาสิ ต้มไว้แล้วก็นอนอยากนอนพี่น้อง <laughs> ว่าพี่น้อง ใส่หลายเสียบหลาย เรียบร้อย พาหมองม กลึบมันนี่มีแต่ข้างพี่น้องบัดกลึบนี่เรียบร้อยข้าง เอามื้อนี้พี่น้อง สิข้างหม้อปลาเนาะสิได้นอนเนาะดึกแล้วเนาะแต่มื้ออื่นเฮาสิซั่วเนาะสิซั่วแล้วก็ กินเนาะพี่น้องมื้ออื่น มีแต่ ถ้าเกียมมื้ออื่นพู้นแหละ
นี่พี่น้อง ผลงานคืนนี้ ต้มไว้เปื่อยแล้วพี่น้อง โอ้เปื่อยคักเลยพี่น้อง เปื่อยแล้ว สุดยอดสุดยอด คูออกน้ำพี่น้อง สุดยอดสุดยอด